สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแก้โน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่าคอมถ้ามีนะครับ มันจะขึ้นไอ้ underscore อยู่มุมขวาบนตรงช่วงนี้นะครับ เวลาเปิดเครื่อง มันจะไม่บูตเข้า Windows ให้เรานะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นโน้ตบุ๊กยี่ห้อ Dell นะครับ มันแก้ไม่เหมือนกันนะครับ บางรุ่นจะแก้ไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีวิธีการแก้ปัญหาแตกต่างไป แต่ขึ้นอยู่ว่ามันแก้แบบไหน มันก็ปัญหาก็จะอยู่ประมาณเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ พอเปิดเครื่องขึ้นมา มันก็จะบูตไม่ขึ้นนะครับ ที่เขาแจ้งมานะมันจะเป็น อันเดอร์สกอร์อยู่มุมนี้นะครับ มันก็จะบูตไม่ขึ้นเลยครับ ปล่อยอย่างนี้นาน ปัญหานี้น่าจะเกิดจากการตั้งค่า BIOS ผิดนะครับ มันก็เลยบูตไม่ขึ้นนะครับ วิธีการแก้นะครับ เราต้องไปตั้งค่า BIOS ใหม่นะครับ คอมแต่ละเครื่อง หรือว่าโน้ตบุ๊กแต่ละเครื่องมันจะเข้าตั้งค่า BIOS ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ผมจะมายกตัวอย่างยี่ห้อ Dell นะครับ ยี่ห้อ Dell นะ รุ่นนี้นะ หลายรุ่นก็อาจจะแก้เหมือนกันถ้าเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรากดปิดเครื่องก่อนเลยนะครับ เพื่อเราจะบูตมันขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็กดเปิดอีกรอบนึงนะครับปึ๊บแล้วเราเตรียมกดนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อ Dell นะครับ กด F12 นะครับ เพื่อเข้า BIOS นะ พอขึ้นอันนี้ปุ๊บกด F12 กดรัวๆเลยครับ อันนี้คือเข้าแล้วครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะ วิธีการแก้แล้วก็ไปที่เราก็เลื่อนลูกศรเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เลื่อนลงนะครับ วิธีการแก้นะครับ เข้าไปที่ BIOS Setup นะครับ ตรงนี้นะครับ Other Option BIOS Setup นะครับ พอเราเลือกแล้วเรากด Enter นะครับ มันก็จะเข้าหน้านี้ให้เรานะครับ ปัญหามันจะมีอยู่2รูปแบบนะครับ ที่มันจะเป็นได้นะ ถ้าที่ผมดูมา มันจะมีที่ตัวนี้นะครับ การตั้งค่า BIOS ตัวนี้นะครับ ถ้า กรณีนี้มันเลือกไอ้ Legacy นะครับ แสดงว่ามันตั้งค่าไว้อย่างนี้นะครับ มันบูตหลายหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB hard disk ไดรฟ์ต่างๆนะครับ หรือว่า CD DVD นะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เลือกUEFI นะครับ ผมไม่แน่ใจผมอ่านถูกหรือเปล่าให้เราเลือกแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ติ๊กถูกตัวนี้ หรือมันอาจจะติ๊กให้เองแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เลือกWindows Boot Manager นะครับ พอเราตั้งค่าอย่างนี้แล้ว เราก็มาดูที่ตรง System Config นะครับ กดบวกไปเลย กดบวกนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ เลื่อนไม่ไป กดบวกครับ แล้วก็มาที่ SATA Operation นะครับ ดูซิมันเลือกอะไร ถ้ากรณีมันเลือก ATA หรือว่า Disable นะครับ ปิดอยู่นะครับ ให้เรามาเลือกที่ AHCI นี้นะครับ ให้เรามาตั้งค่าตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้ามันตั้งค่าอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรครับ แสดงว่ามันบูตตัวที่ตัวนี้ผิดนะครับ นะหลังจากเราเลือกไอ้ตัวนี้แล้ว UEFI แล้วให้เรากด exit นะครับ ออกเพื่อออกนะครับ เดี๋ยวเครื่องมันก็จะบูตเองนะครับ มันก็จะปิดไปแล้วมันก็จะบูตขึ้นมาใหม่นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ บูตขึ้นมาแล้ว นี่แล้วก็ปล่อยเลยครับ มาดูกันว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่า มันจะเปิดขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ รูป Windows ขึ้นมาแล้วนะครับ เครื่องนี้เป็น Windows 10 นะครับ เรียบร้อยครับ บูตขึ้นได้ครับ ใช้งานได้ตามปกติครับผม เรียบร้อยครับ อันนี้ได้แล้ว ยังไงก็ได้ไม่ได้ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ไว้ให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมครับผม